เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Roblox นะครับมาอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense กันนะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาบอกปัญหาโลกแตกกันใน All Star ครับก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้หรือว่าหลายคนอาจจะรู้กันแล้วนะครับว่าการที่เราวางตัวไฟสองตัวเนี่ยทับกันเนี่ย damage damage มันจะแบบต่างกันอย่างเช่นสมมติว่าอ่ะอย่างเช่นเราทดลองกันสมมติว่าอย่างเช่นตัวนี้ damage สี่ร้อยสิบเก้าวางก่อนแล้วตีมอนแล้วแล้วเอาตัวเนี้ยวางทีหลังแล้วก็ตีมอนทีหลังก็คือ damage ไฟมันจะมันจะไปติดที่ตัว damage ที่น้อยกว่านะฮะเพื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าเอ่อ แต่ละตัวมันเป็นแบบนี้นะฮะใช่เหมือนเผื่อหลายคนไม่รู้ว่าตัวละครมันเป็นแบบนี้นะครับอ่าปัญหาโลกแตกจริงครับเหมือนเหมือนเวลาพอพี่ stream ใช่ไหมครับแล้วก็พี่เอาไปวางแล้วน้องๆเอาตัวที่ damage น้อยกว่ามาวางก็คือมอนมันก็จะหลุดฮะแล้วตัวละครมันแล้วตัวละครที่ตีไปแล้วอ่ะตัวละครน้องนั้นอ่ะมันจะแบบไม่ตายอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ว่าทำไมงงแล้วกันเดี๋ยวว่าทำไมงงแล้วกันเดี๋ยวพี่จะเอา เอาไปลงกันให้ดูแล้วกันเอาเดี๋ยวเราไปลง story แล้วกันฮะลง story เดี๋ยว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 น้องว่าเออทำไมทำไมมันวางไม่ได้อ่ะพี่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะลองไปวางให้ดูเราลองไปเปรียบเทียบกับอ่าโทโดกับอันนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจะเอาออฟไฟใส่ให้แล้วกันเอ้โทโดกับ อ่าโทโดกับ S หรือว่าโทโดกับดาบิแล้วกันฮะเดี๋ยวพี่จะเอาออฟไฟใส่ให้อืม S แล้วกัน ส่วนโทโดเดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันตีอ่ะเดี๋ยวเราไปลง story กันนะฮะดูสิว่าทำไมมันแตกต่างมันเป็นจริงหรือไม่หรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะฮะ เอาได้ยาวๆหน่อยแล้วกันอย่างเช่นด่านนี้ <coughs> ด่านนี้เป็นอ่าเอาด่านดีวะอ่าด่านนี้แล้วกันด่านนี้แล้วกัน มันยาวดีโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเอาเป็น Extreme แล้วกันหมด Extreme เราจะมาทดลองกันว่า <laughs> มันมันต่างจริงไหมนะฮะถ้าวางซ้อนกันนะฮะ เราเราไปรับชมกันเลยนะครับเออแล้วใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องPATTAMAONEให้ด้วยนะฮะงั้นนี้เราไปรับชมกันเลย อืมโอเคมาแล้ว ปัญหาโลกแตกจริงนะผู้ชมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะไป วางกันก่อนแล้วกันจะไปวาง วางโทโดก่อนอ่ะวางโทโดวางโทโด ไอ้ไม่เดี๋ยวเราจะวางตัวแรงก่อนดีกว่างั้นเดี๋ยวเราจะไป อ่าฟาร์มตังก่อนฟาร์มตังฟาร์มตังให้ได้สักนิดนึง ฟาร์มตังก่อนให้ได้สักนิดเราต้องกดเป็น extreme เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาทดลองกันว่าเออมันมันจริงนะเว้ยถ้าสมมติว่าเราวางตัว damage ปล่อยไฟอ่ะก่อนอะแล้วอยู่ดีแล้วเราไปเจอตัว damage ที่แบบวางอ่ะสมมติว่าวางตรงนี้ แล้วปรับเป็น last ใช่ไหมมันก็จะตีตรงนี้ถ้าน้องปรับวางไว้ตรงนี้แล้วปรับเป็นแบบว่าธรรมดาแล้วตีปุ๊บอะมันมันหลุดจริงเลยถ้าเอาจริงๆมันก็ตายแล้วอะเออ ลองดูครับว่าจะมันจะว่ามันจะจริงไหมฮะ ตอนนี้ก็เลือดสองพันนะเลือดสองพัน เลือดสองพันโอเคเดี๋ยวจะวางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเอาไปเปรียบเทียบกันแล้วกันถ้าเราเอา อันนี้มาวางแต่ damage มันต่างกันนิดหน่อยแล้วกันต่างกันนิดหน่อย เผาสองร้อยสี่ร้อยเงี้ย <coughs> ขอแพ้ขอแพ้ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ โอ้ยรอตังค์สักครู่นะฮะ อ่าเอาวางอย่างนี้แล้วกันวางอย่างนี้แล้วกัน ตรงนี้วางไม่ได้อ่ะสักประมาณ อย่างนี้แล้วกันฮะท่านผู้ชม โอเคน่าจะได้ สมมติว่าเราวันนี้ damage ห้าร้อยห้าสิบอะ damage ห้าร้อยห้าสิบ เอ้ยห้าร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบโอเคเราเผาไป เอาตอนนี้มันยังตายอยู่อ่ะนี่มันยังตายอยู่ อ่ะสมมติว่าเราเผาอ่ะสมมติว่ามันโดนอย่างนี้ใช่ไหมผู้ชม สมมติว่ามันโดนอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะวางโทโรตรงนี้เราลองวางโทโรก่อน ตัวหลุดอีกอ๋อ เราวางกันไว้ก่อนแล้วกัน คุณผู้ชมข้ามช่วงช่วงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปวางวางกันก่อนแล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันเลยว่ามันจริงไหม <coughs> ขอตังค์หน่อย โอเคน่าจะรอดป่าวะน่ารอดอยู่นะ นี่ไฟโดนไปแล้วมันก็ ทีเดียวตายใช่ไหมเราลองเอาโทโดมาวาง อ่ะเราลองเอา อันนี้เท่าไหร่โอเคนี่ยังตายอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราปรับเป็นลาดแล้วกันลาดลาด อ่ะสมมติแล้วเราก็เอาอันนี้ปรับเป็น first เนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมถ้าสมมติว่ามันโดนไปตั้งแต่แรกอันนี้ถ้าสมมติว่ามันโดนไฟไปตั้งแต่แรกอ่ะคือมันจะตายแล้วเว้ยเข้าใจปะคือเราเอาเอาไฟมาวางทับกันอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นเอาเอาเป็น เอาเป็นอันนี้ออกแล้วกัน ก็เอาอันนี้ขาย อ่ะสมมติว่าอย่างเงี้ย เนี่ยปุ้มลดลด ลดเนี่ยอันนี้อันนี้คือมันตายแล้วใช่ปะ แต่สมมติว่าเดี๋ยวเรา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 เลื่อนมันเยอะก่อนเพราะว่านี่มันโหด โอเคเดี๋ยวเรามาการตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ โอเคถ้าสมมติว่าอ่ะอย่างนี้อย่างเช่นอย่างนี้เลยอ่ะอย่างนี้นะ อันนี้คือถ้ามันโดนไปมันก็จะตายใช่ไหมครับ สมมติว่าประมาณประมาณนี้แล้วกันถ้ามันตีมันตีเอ็นนี่อ่ะสมมติว่าเราเอาตรงนี้วาง เนี่ยเราเอาวาง เนี่ย อ่ะแล้วอันนี้อันนี้อันนี้คือตีตรงนี้ตรงนี้วงจะไม่โดนแล้วนะ เนี่ยเห็นปะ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 ดูเลือดดิ ดูเลือดดิคุณผู้ชม เลือดเหลือเยอะเลยเห็นไหมมันจะตีตัวสุดท้ายอ่ะเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะตีตัวท้ายเว้ยคือตัวเนี้ยมันทำ damage ไปแล้วอาจจะดูว่าอันนี้ทำ damage ไปแล้วแล้วอันนี้มันตีซ้ำอ่ะอ่ะอย่างเช่นอันนี้มันตีซ้ำ เนี่ย แล้วเราลองเอาไอตัวนี้มาวางตรงอ่าตรงนี้ดูว่ามันจะตายไหม อันนี้อันนี้เลือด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 สี่พัน โอ้โหนี่เลือดเยอะแล้วนี่หว่าอ่ะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันก็จะตายแล้วเว้ยเป็นหมื่นอ่ะแต่เนี่ยพอเอาเนี้ยมาวางอ่ะ มันมันมันตีตัวเนี้ยแล้ว damage มันเข้าแค่สองร้อยอ่ะส่วนตัวเนี้ยมัน damage มันเข้าไปแปดร้อยอ่ะเข้าใจปะเออมันจะประมาณเนี้ยดิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันจะดูงงๆหน่อยแต่มันจะ อ่ะสมมติว่าอันเนี้ยตีตัวนี้ใช่ไหมอ่ะสมมติว่าเราเราขายดีออก สมมติว่าอันนี้มันตีตัวนี้มันเผาแปดร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยเห็นปะมันจะตายเลยเห็นปะ แต่สมมติว่าเราเอาตัวเนี้ยมาวางอ่ะโอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างเช่นอย่างเงี้ยก็ได้อ่ะ โดนอะไรเงี้ยมันมันลดไปประมาณครึ่งหนึ่งเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย แล้วพอไอ้ตัวเนี้ยตีใช่ไหมเนี่ยได้มันก็ ลดไปหน่อยหนึ่งเนี่ยอ่ะดูเนี่ยใช่ปะ หน่อยเดียวจริงๆคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองสามสี่แปดอยู่เงี้ยถ้าเราเอาตัวเนี้ยวาง เนี่ยเห็นไหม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 มันจะลดเยอะเห็นไหม เห็นไหม เห็นปะเห็นปะอันนี้มันจะลดเยอะกว่านี้เว้ย เนี่ยเนี่ยอ่ะดูสุดท้ายตีอ่ะแต่ถ้าลดมันจะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมมันจะประมาณนี้อาจจะงงๆหน่อยฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมเอาไปลองดูมัน มันจะงงมากสมมติว่าเราเล่น challenge หนึ่งเรา up เต็ม เราสมมติว่าเราเล่น challenge หนึ่งนะครับอ่ะเรามองง่ายๆเลยว่าสมมติว่าเราเล่น challenge หนึ่งแล้วเราไปวางปุ๊บ เราเรา up อ่าดาบิไปสามหมื่นอ่ะสมมติว่าเราวางเราเราเล่น challenge หนึ่งใช่ไหมฮะคุณผู้ชมแล้วเราวางดาบิ เราวางดาบิเราวางดาบิไปแล้วคราวนี้อ่าเลือดมันประมาณสามหมื่นเอ้ยเราเราวางดาบิไป damage เราประมาณสามหมื่น สมมติว่า damage เราประมาณสามหมื่นใช่ไหมครับ แล้วหมอนมันก็เกือบใกล้จะตายแล้วประมาณเลือดประมาณอ่ะเลือดประมาณประมาณสองหมื่นแล้วเราวางอ่าเราวางไอตัว เขาเรียกว่าโทโดโรกิวางทับไป damage สองร้อยคือแม่งก็เข้าแค่สองร้อยเว้ยถ้าสมมติว่าเราให้มันปล่อยเผาไปหรือว่าเราปล่อยให้เอาดาอ่าเราปล่อยให้เอาดาบีวางเนี้ยคือมันตายแล้วเว้ยแต่ถ้าเราพูดว่าเราวางเนี้ยแต่เรา up ไปอ่ะอย่างเช่น up ไปลดประมาณ up ไปสักห้าพัน damage สักห้าพันแม่งก็ไม่ตายอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนลองเอาไปทำดูลองให้เพื่อนเราอะลองให้เราอะวางตัว damage จริงๆแล้วแล้วเราก็เอาให้เพื่อนเราอะวางเล่นๆดูดูที่ว่ามันจะแตกไหมโอเคครับก็คลิปนี้จะน่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องPATTAMAONEนะครับเดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรหรืออะไรเอาอะไรมาบอกก็เดี๋ยวจะพี่จะเอามาลงคลิปให้แล้วกันนะครับก็คลิปนี้ไม่เพียงเท่านี้ครับอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ